Maka Review.
รีวิวมากะรีวิว
Maka Review.
สวัสดีครับ ผมมาการีวิววันนี้นะครับผมจะมารีวิวอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่า Boku Dake ga Inai Machi นะครับหรือว่าเมืองที่ไม่มีผมอยู่นะครับเป็นอนิเมะเกี่ยวกับพวกอ่าลี้ลับแล้วก็ย้อนเวลานะครับแล้วก็แก้ไขปมปริศนานะครับ ก็ไปฟังกันเลยนะครับ ซึ่งพระเอกของเรานะครับก็ชื่อว่าซาโตรุนะครับพระเอกของเรานะครับก็ได้ไปส่งอาหารตามปกตินะครับแต่ว่าครั้งเนี่ยพระเอกของเรานะครับก็ได้ ชำเลืองไปเห็น ผีเสื้อสีฟ้านะครับ ซึ่งทำให้พระเอกเนี่ยเกิดปฏิกิริยา รีไวซ์นะครับผมหรือว่าปฏิกิริยาย้อนกลับนั่นเองซึ่งทำให้พระเอกเนี่ยครับ ย้อนกลับไปเมื่อ หนึ่งถึงห้า นาทีที่แล้วนะครับ ทำให้พระเอกเนี่ยต้องค้นหาว่าทำไมถึงมี เหตุการณ์เจ้าผีเสื้อสีฟ้าที่เกิดขึ้นนะครับและพระเอกนะครับก็ได้รู้ตัวนะครับว่าคนขับรถบรรทุกเนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้วทำให้พระเอกนะครับต้องไปหยุดยั้งการเสียชีวิตของคนแถวนี้นะครับ พระเอกของเรานะครับก็ได้ขับรถตามรถบรรทุกไปเรื่อยๆนะครับทำให้เขาเนี่ยสามารถ บิดพวงมาลัยหรือว่าเปลี่ยนทิศทางของรถได้นะครับ ซึ่งการเปลี่ยนทิศทางครั้งนี้นะครับทำให้เจ้า เด็กประถมเนี่ยที่กำลังจะข้ามถนนนะครับ รอดชีวิตมาได้นั่นเองแต่ว่าพระเอกของเรานะครับก็ ไม่ทันสังเกตนะครับก็ไปชนกับรถ ที่สวนทางมานะครับ ทำให้พระเอกของเรานะครับได้ฝันถึง อดีตนะครับที่เขาเนี่ยได้เจอกับเด็ก สาววัยประถมนะครับซึ่งเธอคนนี้เนี่ย ก็เป็นสาวปริศนาที่ตอนนี้ยังไม่ได้บอกว่าคือใครนะครับ และพระเอกเนี่ยก็ได้ตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับโดยพระเอกเนี่ยก็จะได้มีพวก รุ่นน้องจากที่ทำงานนะครับมาคอยเป็นคนเฝ้าไข้ให้นะครับซึ่งปฏิกิริยารีไวซ์นะครับจะเกิด ช่วงก่อนมีเหตุการเสียชีวิตเท่านั้นนะครับ ซึ่งพลังพิเศษของเจ้าซาโตรุหรือว่าพระเอกของเรานะครับ ซึ่งซาโตรุนะครับก็ได้ชำเลืองไปเห็นข่าวเมื่อ เร็วๆนี้นะครับที่มีเด็กประถมเนี่ยถูก คนร้ายนะครับ ทำร้ายชีวิตจนเสียชีวิตนะครับ และพระเอกของเรานะครับก็ได้ไปซื้อของกับแม่ของเขานะครับ ในขณะที่พระเอกนะครับกำลัง เดินซื้อของจะกลับบ้านกับแม่นะครับ พระเอกของเรานะครับก็ได้ไปชำเลืองไปเห็นเจ้าผีเสื้อสีฟ้าอีกแล้วนะครับทำให้พระเอกเนี่ยต้องมองหา รอบตัวนะครับว่า ใครเนี่ย จะเป็นคนที่เสียชีวิตคนต่อไปนะครับซึ่งพระเอกเนี่ยก็บอกแม่ของเขานะครับทำให้ทั้งสองคนเนี่ยชำเลืองไปเห็นกับคนร้ายที่พยายามจะลักพาตัวเด็กนะครับแต่ว่ามีแม่ของพระเอกนะครับ คอยดูอยู่ตลอดเวลาทำให้เด็กคนนั้นเนี่ยรอดไปได้นะครับ ซึ่งตอนตกเย็นนะครับพระเอกเนี่ยก็ได้ไปชวน อ่ารุ่นน้องเพราะว่าเจอกันตรงกลางทางนะครับแต่ว่าพระเอกไม่รู้นะครับว่ามีคนกำลังมองเขาอยู่ ซึ่งรุ่นน้องที่ทำงานเนี่ยก็ได้กินข้าวอย่างอร่อยนะครับ หลังจากกินข้าวเสร็จเนี่ยรุ่นน้องก็ขอกลับขอตัวกลับนะครับพระเอกของเราเนี่ยก็จะอาสาไปส่งแต่ว่าน้องเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรนะครับ และพระเอกเนี่ยก็ได้ไป อ่านข่าวเมื่อ หลายสิบปีก่อน ทำให้เขานะครับจำหน้าของเด็กสาวปริศนาได้ก็คือเพื่อนร่วมชั้นของเขานั่นเอง ซึ่งเด็กสาวคนนี้นะครับ หลังจากที่เจอพระเอกในวันที่หิมะตกนะครับเธอก็โดนฆาตกรรม โดยที่คดีฆาตกรรมเนี่ย ได้จับแพ้รับบาปนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ใช่ฆาตกรจริงๆ ซึ่งแม่ของนางของพระเอกนะครับก็ได้ไปสืบค้นคดีนะครับทำให้เธอเนี่ย รู้มากเกินไปนะครับ จึงโดนคนร้ายพระเอกนะครับก็โดน
เนี่ย
แทงเพราะว่าไปสืบค้นคดีเมื่อหลายปีก่อนเหมือนกันนะครับ คนร้ายก็ ไหวตัวทันนะครับทำให้ แม่ของพระเอกนะครับโดนแทงเสียชีวิตคาอพาร์ตเมนต์นะครับ ซึ่งพระเอกของเรานะครับ หลังจากที่กลับมาจาก ที่ทำงานนะครับ ก็เดินสวนกับชายปริศนาคนหนึ่งที่ดูน่าสงสัยนะครับ แต่พระเอกก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะครับ หลังจากที่พระเอกนะครับ กลับไปถึงบ้านก็รู้ว่าแม่ของเขาเนี่ยโดนแทงเสียชีวิตนะครับ หลังจากนั้นนะครับ skill ป้าขี้เสือกข้างบ้านก็ทำงานนะฮะ ป้าก็มาเห็นพอดีทำให้พระเอกนะครับโดนแจ้งความว่า เป็นคนฆ่านะครับ ซึ่งพระเอกก็ไม่ได้ ยังไม่ได้โต้ตอบอะไรนะครับ เขาก็วิ่งหนีเพราะว่าเขาตื่นตูมอยู่นะครับ ซึ่งทำให้พระเอกรู้นะครับว่าชายปริศนาเนี่ยคือคนที่ทำให้แม่เขาเสียชีวิตนะครับ ซึ่งจากนั้นนะครับพระเอกก็เกิดการ reverse นะครับผมพระเอกนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อตอนที่เขาเนี่ยยังเป็นวัยประถมนะฮะ ซึ่งนี่คือเนื้อเรื่องของ เมืองที่ผมอยู่นะฮะ ถ้าใครชอบนะฮะผมก็จะทำ อี พี ต่อไปนะครับ ก็ เนื้อเรื่องมันยังเข้มข้นอีกเยอะนะครับ นี่เป็นแค่ตอนเริ่มต้น ถ้าผม พลาดตรงไหนหรือว่าตกหล่นตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งเริ่มทำนะครับ ก็จะดีใจมากนะครับ ถ้าทุกคนกด subscribe แล้วก็ กดไลค์กดแชร์ผมนะครับ จะเป็นกำลังใจผมมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับมากะ Channel บ๊ายบายครับผม